สวัสดีค่ะพี่น้องสาวอุบลมารายงานตัวพี่น้อง พี่น้อง สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะเด้อสุผู้สุคน วันนี้สาวอุบลพาพี่พาน้อง มาลุ้นลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่สาวอุบลได้มา ตั้งแต่พุนละคริสต์มาสพุ่นค่ะ แต่ว่าสาวอุบลทันได้เปิดนะคะสองแผ่น สามสี่แผ่น มาค่ะมาลุ้นกันค่ะเดี๋ยวสาวอุบลขออนุญาตเอาได้ก่อนพี่น้องเอา ตัวนี้ก่อนเนาะค่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ นี่ค่ะเดี๋ยวจะมา วางกันก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวอุบลขออนุญาตขูดพี่น้อง ขูดพี่น้องเบิ้งน้ำกันไปน้ำกันเนี่ยละค่ะ มีอยู่สองสองจุดด้วยค่ะนี่ จุดนี้แล้วกันนี่ แต่สาวอุบลสิขูด ขูดตัวนี้ก่อนนะคะเนาะ ขูดขูดหารางวัลค่ะพี่น้อง อ่า พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ เลขยี่สิบห้า หนึ่งสองสาม ถ้าเลขถ้าตัวเลขคือกันก็ ถือว่าวินนะคะนี่แต่ยี่สิบห้าโคนพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ในเสาบนสีมือเอกกัน นี่ค่ะหนึ่งสองสาม อ้าย มานมานมานนะคะพี่น้อง แล้วสาวบนขอขุดอีกกันนะคะบอนนี้ ขออนุญาตกดแป๊บหนึ่งมาหลุนกันนะพี่น้อง เพื่อได้รางวัลใหญ่ ขูดยากแน่ด้วยค่ะ ใส่เหรียญ ใส่เหรียญอันโคนหนึ่งนะคะ โขด ใส่ยังขูดอะไรคือกันค่ะพี่น้อง ค่ะ อันที่สองนี่ บ่ได้ค่ะ แผ่นนี้ได้เส้าหาค่ะได้เส้าหาโพ่น แล้วมาเบิ่งแผ่นที่สองกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตพับ ขูดคือเก่าค่ะ เดี๋ยวสาวบนขออนุญาตขูด ขูดมันเบิดกันเนาะพี่น้องจะมาหล่นกัน โอ้เปิดเบิด โอ้แผ่นที่สองบ่ได้หยังค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแผ่นที่สามกันค่ะ ใส่เวลาแน่นะคะพี่น้อง แผ่นที่สาม ไม่ถูกเหมือนกันค่ะ แผ่นสุดท้ายพี่น้อง <laughs> สาวบนขออนุญาตขูดมาค่ะ ว่างแบบสีจึงง่าย ปีใหม่แล้วพี่น้อง พากันไปข่าวดาวทั้งใดนอค่ะสาวบนบ่ได้ไปไสพี่น้อง เบิ่นว่าบ่ได้ไปดอกค่ะไปข้างนอกไปเบิ่งผู้แล้วก็มา สาวบนสิลงสิลงคลิปอยู่ดอกค่ะให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปเบิ่งข้าวนึงแล้วก็มา พอไปไสบ่ได้นะคะพี่น้องเพราะว่า โควิดระบาดนะคะ เบิ่งตัวนี้ได้บ่ บ่ได้คือกันบ่ได้หยังเลย ได้ยิบห้าโคนค่ะ สี่แผ่นสาวบนเปิดมาไว้ละค่ะเนาะ ว่าค่ะ ถือแต่ใบถือแต่ใบนี่ค่ะ อ่า มาลุ้น มาลุ้นแผ่นนี้กันค่ะ ขออนุญาตเปิดแป๊บนึง สี่แผ่นคือกันค่ะพี่น้อง สี่แผ่น กับกัน นี่ มาลุ้นกันค่ะ สบุญขอถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะพี่น้อง ค่ะ มาขูดกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง แกะออกมาแล้วค่ะตัวนี้ สาวอุบลบ่ทันแน่ใจเด้อค่ะว่าวินหรือว่าบ่วินเพราะว่าอันนี้ตัวนี้สาวอุบลบ่ทันฮู้ เวลาไปร้านขายจังสิไปให้เขาเบิ่งนะคะว่าถืกบ่ถืกแต่ว่าสาวอุบลก็ว่าสาวอุบลถืกแน่อยู่ค่ะ พอพอได้ใส่นะคะพี่น้อง สำหรับอัน ปีใหม่ปีปีนี้เนาะค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์เรื่องโควิดก็ระบาดทั่วหน้า ทั่วทีปทั่วแดนนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ปีใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่ ใครที่มีความทุกข์ก็ปล่อยถิ่มไว้ในปีเก่าเริ่มต้นใหม่คือกันเด้อค่ะเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ร่ำรวยเงินทอง ให้มีความสำเร็จความสุขสมหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ที่มันอยู่ในหลักอัน ในศีลธรรมเนาะค่ะบ่จะไป ผิดสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อค่ะเด้อ ร่ำรวยเงินทองถูกหวยเลี้ยงเบอร์ไปไสมาไสก็ให้มีแต่โชคมีแต่ลาภปลอดภัยในการเดินทาง ไปไสมาไสก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงให้ปากเป็นเงินเป็นทอง สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีปีใหม่สาวอุบลไปก่อนเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ